สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการดูแลผู้ป่วยที่มี Tracheostomy tube care นะคะ ผู้ป่วยที่ใช้ Tracheostomy tube care นะคะ ส่วนใหญ่ผ่านการบำบัดด้วยเครื่องช่วยหายใจนะคะ ซึ่งการใช้เครื่องช่วยหายใจมีภาวะของหัวใจล้มเหลวที่เกี่ยวข้องกับการหายใจ พยาธิสภาพของปอด มีปัญหาของหลอดลม แล้วก็สาเหตุอื่นที่ไม่ใช่โรคปอด เช่น หลังการผ่าตัดค่ะ ชนิดของเครื่องช่วยหายใจนะคะ เป็นการช่วยหายใจแบบแรงดันลบ และการช่วยหายใจแบบแรงดันบวกค่ะ สำหรับ Tracheostomy tube care นะคะ มีข้อบ่งชี้ในผู้ป่วยที่ต้องใช้ท่อช่วยหายใจเป็นเวลานานนะคะ เพื่อช่วยเอาสิ่งคัดหลั่งออกจากทางเดินหายใจส่วนล่างออก เพื่อลด dead space เพื่อแก้ไขภาวะอุดกั้นของทางเดินหายใจส่วนบน เพื่อรักษาภาวะการหยุดหายใจระหว่างการนอนจากการอุดกั้น แก้ไขผู้ป่วยที่มีปัญหาการสำลักอาหารอย่างมาก ในผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดใหญ่บริเวณศีรษะและคอค่ะ ประโยชน์ของท่อหลอดลมคอนะคะ ช่วยให้หายใจเอาอากาศเข้าหลอดลมสู่ปอดได้ง่าย สามารถไอหรือดูดเสมหะออกจากลำคอได้สะดวก ความต้านทานการหายใจของท่อน้อย การดูแลเปลี่ยนท่อทำได้ง่าย ชนิดมีท่อชั้นในสามารถถอดล้างเสมหะออกได้ ป้องกันการอุดตันเมื่อต้องใส่ในระยะยาว ลดแผลแทรกซ้อนบริเวณใกล้เคียง บริเวณกล่องเสียง ทีนี้เรามาดูการดูแลพยาบาลผู้ป่วยเจาะคอนะคะ ผู้ป่วยที่มี Tracheostomy นะคะ เน้นการพยาบาลแบบองค์รวมค่ะ ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ สังคม อารมณ์ และจิตวิญญาณนะคะ ทั้งระยะก่อนผ่าตัดและหลังผ่าตัดค่ะ ในระยะก่อนผ่าตัดนะคะ จะต้องมีการให้ข้อมูลแผนการรักษาในขอบเขตของผู้ช่วยพยาบาลนะคะ ก็จะต้องมีการเตรียมในเรื่องของขั้นตอนการดูแลนะคะ ทั้งก่อนและหลังผ่าตัดนะคะ สำหรับหลังการผ่าตัดนะคะ สามารถประเมินสัญญาณชีพนะคะ ดูแลทางเดินหายใจให้โล่ง ทำความสะอาด ประเมินความปวดของคนไข้นะคะ ติดตามประเมินดูแลให้ได้รับสารน้ำสารอาหารอย่างเพียงพอนะคะ ตามแผนการรักษา มีการติดต่อสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพกับผู้ป่วยนะคะ โดยการกระตุ้นให้ผู้ป่วยสามารถเคลื่อนไหวลุกขึ้น นั่งบนเตียงช่วยเหลือและแนะนำการทำกิจวัตรประจำวันของผู้ป่วยนะคะ อันนี้ต้องดูตามสภาพสถานการณ์ของผู้ป่วยนะคะ จัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสม คอยให้คำแนะนำแก่ผู้ป่วยเพื่อคลายความกังวล สร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ป่วยค่ะ การดูดเสมหะหลังเจาะคอวันแรกนะคะ ควรทำเท่าที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วยแต่ละรายค่ะ ให้ความชื้น ผูกยึดติดด้วยเชือก การเปลี่ยนอย่างน้อย 8-12 ชั่วโมง หรือเปลี่ยนบ่อยขึ้นถ้าสกปรกนะคะ ตรวจวัดความดันของกระเปาะหลอดลมบริเวณคอนะคะ อันนี้จะต้องมีการดูแลควบคู่นะคะภายใต้คำแนะนำนะคะการควบคุมดูแลของพยาบาลวิชาชีพค่ะสำหรับการทำความสะอาดนะคะ tube ที่ทำด้วยโลหะนะคะ สามารถขัดล้างโดยการต้มน้ำเดือดนาน 30 นาทีทิ้งให้เย็นแล้วก็นำกลับไปใช้ใหม่ได้ค่ะสำหรับ tube ที่ไม่ได้ทำด้วยโลหะนะคะ สามารถล้างกำจัดคราบเสมหะด้วยการแช่น้ำน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ แล้วนำไปใช้ ถ้ามีอาการเหล่านี้นะคะ เป็นอาการผิดปกติที่ต้องมาพบแพทย์นะคะ กรณีที่ท่อหลอดลมคอหลุด ท่อชั้นในหายหรือใส่เข้าไปไม่ได้นะคะ หายใจลำบากหอบเหนื่อย มีการติดเชื้อที่แผลเจาะคอ เช่น มีอาการปวดบวมแดง มีหนอง มีเลือดออกจากท่อหลอดลม หรือบริเวณรอบๆของท่อนะคะ มีการติดเชื้อในปอดหรือหลอดลม เช่น มีอาการไอมากขึ้น มีเสมหะข้นเหนียว และมีไข้ร่วมด้วยนะคะ ต้องมาพบแพทย์ทันทีเลยนะคะสำหรับผู้ป่วยที่มีการใส่ท่อเจาะคอนะคะ Tracheostomy tube นะคะ ไปใช้ที่บ้านนะคะ สื่อการเรียนนี้นะคะสร้างขึ้นเพื่อเป็นหนึ่งในสื่อที่ใช้ในการเรียนออนไลน์ของนักศึกษาหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลหลักสูตรใหม่รุ่นที่ 1 ปี 2563 ค่ะ ดิฉันนางสาว Salinee เจอาแซ รหัส 6301001008 ค่ะ